สวัสดีค่ะ ใสๆสิพามาอนามัยเนาะ อนามัยคือ อนามัย อ่า บ้านเฮานี่แหละ ตำบลหนองคูขาดน่ะเนาะ <coughs> แต่ก่อนใสเคยได้มา มาเป็น อ่า เขาเอิ้นหยังแม่บ้านติ อยู่อยู่นี่ล่ะ ทำงานให้เพิ่นเนาะ ทำความสะอาดตัดจัดแต่งต้นไม้ ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดบักสวยเลย แต่ตอนนั้น ตอนนั้นบ่มีจั่งซี้ดอก ขนาดตอนใสอยู่มันบ่ทันได้เป็นจั่งซี้เดะ หม้องนี้ยังมีหญ้ารกยังได้ตัดหญ้าอยู่เลย อ่ะเพิ่นตกแต่งหม้องห้องพักก็บ่บ่มีหมอพักดอกคิดว่าแต่กี้มีเดะ แต่ใสใสอยู่ มีหมอมาพัก เพิ่นตัดแต่งสวน สวนผักสวนหยัง สวนหย่อมน้อยนี่นี่ต้นนี้ต้นบารมีเนาะตั้งแต่โดนแล้วเดะ เพิ่นตัดหางแพ แล้วบ่ได้เบิ่งรังนกบัดนี้ เบิ่งเด้อรังนก <laughs> นับได้หนึ่งโอ้มีทุกรังเลย มีอยู่ทุกหม้องเลยรังนกเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก <laughs> สิบเจ็ด โอ้โห ต้องหลายกว่านั้นเด้อเนี่ยใส่นับบ่ครบซื่อๆสิบเจ็ด สิบแปดพู้นล่ะ รังนกอะหลายอีหลีเอ้า อ๋อ แต่ใส่อยู่บัดนี้อยู่อยู่เทิงอั่นอยู่เทิงชั้นพู้นหั้งสิหลายพู้นพู้นเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ พู้นน่ะ พู้น นกพิราบเดะนั่น เขาสิเฮ็ดรังอยู่เทิงพู้น เทิงหลังคานี่โอ้โห บ่แม่นไข่แล้วเลาสิเต็มอยู่พู้นเด้อ นั่นน่ะ แล้วมันอยู่นี่มาโดนแล้วเดะนี่ บ่สามารถสิ หนีไล่หนีได้เลยบัดเถาะเลามาอยู่นี่โดนแล้วเนาะ สวนหย่อมดีดีนี่ แต่ก่อนแต่ก่อนนี่สิบ่มีแบบนี้เดะ สิมีอั่น อ่า ต้นข่อยเนาะต้นข่อยเป็นอุ่มอยู่นี่เพิ่นเอาออกแล้ว เอ้า เฒ่าอูหลานเจ้าไปไส หลานเจ้าไปไส เอ้า นี่ล่ะเนาะ สิ่งสวยงามก็เกิดขึ้น เกิดขึ้นได้ พัฒนาไปเรื่อยๆตั้งแต่ไสยูนบ่ได้ ฮะ นี่หยัง ผมมาล้างแผล ข่อยนี่แล้ว เกี่ยวบาดมือแต่เมื่อวานนี่มันปวดเลยก็เลยมา อืมบาด <laughs> นึกว่ามันสิ มันสิบ่เป็นหยังมันแต่ว่ามันผิดคือจังมันสิไข้นี่ล่ะมื้อนี้ก็ได้ ฮะ บ่ เพิ่นบ่ทันได้ออกมาแม่ คุณหมอตัว เอ้าเพิ่นเพิ่นเว้ากันอยู่กับอันนี้บ่แม่นเด้อ เพิ่นเว้ากันอยู่บ่แม่นอยู่ข้างในว่างั้น เออเพิ่นบ่ว่างเด้ยื่นใบนั่นน่ะเพิ่นอยู่กับ นี่ถ่าย วิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆมันได้ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้ออุ้ยเดี๋ยว จักเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยบักงามตัวนี้แม่ บ่ได้มาเบิ่งข้างหลังจักเที่ย เดี๋ยวเดี๋ยวห้องน้ำก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งห้องน้ำเนาะ เรียบร้อยแล้วล้างแผลออกมาแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะ คันคันเดิมมือทางเดียวสิเห็นมือออกเนาะ <laughs> มาล้างแผลมันบ่ไหว บ่ไหวแล้วปวดแฮง แล้วจำเป็น ก็เลยจำเป็นต้องมาล้างแผลเนาะ รู้สึกว่ามันทนบ่ได้แล้วล่ะ เมื่อวานนี่ก็ ปวดอยู่แต่ว่าหากว่ามันเป็นแผลสดๆอยู่ เอาสิพาไปเบิ่งห้องน้ำ ฮักนะ รอพอ สต ต หนองคูขาดพะนะ เท่วะ เท่วะนี่ผักแพรวเด้นี่ ผักแพรวผักอีตูมันบ่มีฝนตกใส่ แม่บ้านบ่ทันได้หดตินี่ อืมแม่บ้านบ่ทันว่าง อืม จัดได้สวยงามอยู่ดอกเฮ็ดได้ ไคแหน่อยู่เพราะว่าเดี๋ยวนี้อสมเพิ่นหลายเนาะเพิ่นสิมาช่วยกันเฮ็ดทำความสะอาดตลอดนะ อืม มันก็เลยก็เลยดูดี มาเบิ่งหมึกแตงเฮาเด้อบัด <laughs> บักแตงเฮาอะนะ นี่ พี่อันนั้นบอกว่าคือบ่ปลูกแตงจั่งซี้พะนะเห็นบ่ปลูกเพิ่นก็ได้งามเนาะ เออ เดี๋ยวไสสิหาในมาแต่ไสน้อมาปลูกนี่เนาะ อืม สิไปถามในมาแต่ไสเบิ่งเด้อห้องน้ำอย่าลืม ปิดไฟพะนะนี่ เพิ่นผู้เพิ่นเพิ่นบริจาคเฮ็ดแต่กี้มันเป็นแท็งก์น้ำธรรมดาเด้แท็งก์น้ำที่ใช้อั่น อ่าเราเอาน้ำลงมานะ บัดทีนี้ คนก็เลิกกินเลิกใช้เลิกหยังแล้วเนาะมันมีแต่น้ำ ประปาน้ำอิหยังเรียบร้อยนะบัดนี้เพิ่นเลยมาเฮ็ดอั่น รีไซเคิลใหม่เห็นบ่ เป็นห้องน้ำที่น่า ดูน่ามองมีแต่ผู้เพิ่นเพิ่นเพิ่นมาเฮ็ดอ่าแบบว่าเพิ่นผู้ผู้จิตศรัทธาเพิ่นมีใจเพิ่นเพิ่นก็มาเฮ็ดเนาะนี่เห็นบ่ ก็สิมีชื่อผู้เฮ็ด สร้างห้องน้ำนี่เห็นบ่ ชื่อคุณอิหยังเนี่ยเนี่ย อ่าเนี่ยนี่เห็นบ่ ห้องนี้เป็นจั่งใดคือเป็นจั่งซี้บุ ห้องน้ำชำรุดพะนะอืม อันนี้ห้องน้ำชำรุดพะนะ <laughs> อืมนี่ล่ะนี่ล่ะเห็นบ่ จัดแต่ก่อนนี่บ่บ่บ่งามปานนี้ดอก <laughs> เดี๋ยวนี้ทันสมัยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ปลูกกล้วยปลูกหยัง เรียบร้อยเป็นเป็นเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่กี้โอ้ยหม้องนี้ติน้ำขัง หมอเอารถมาจอดนี่บ่ได้ดอกคุณหมอมาจอดนี่บ่ได้น้ำมันขัง บัดนี้เฮ็ดใหม่แล้ว ระดับน้ำบัดนี้มันสิไหลไปทางใดบุบัดนี้ บ่รู้คือกันแต่กี้น้ำมันสิมาขังเนาะ รถเขามาจอดนี่น้ำขังหมดเดะนี่ ก็ขอจบ บรรยากาศที่สวยงามไว้เนาะสถานีอนามัยของเฮาเนาะ ตำบลหนองคูขาด พัฒนาเจริญ ก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้เนาะค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่ อย่าลืมตอกบัตรให้นำแหน่เด้อค่ะเด้อโปรดติดตามใส่กระดิ่งกริ๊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 งมะเขือดูดูมะเขือ มะเขือสุกได้เนาะ โอเคนะคะ บ๊ายบาย